สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง2 Studio กันอีกครั้งนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Troll Godzilla Norway จะเป็นอย่างไรเมื่อมนุษย์ได้ปลูกอสุรกายยักษ์ในตำนานขึ้นมาแล้วมันก็ออกอาละวาดไปทุกที่เลยครับ แล้วมนุษย์โลกจะรับมือกับมันอย่างไรเรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่หุบเขาโรมสดาแลนด์นางเอกที่ชื่อนอร่ากำลังปีนเขากับคุณพ่ออยู่นะครับ ซึ่งคุณพ่อมักจะเล่าตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับโทรเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่เคยอาศัยอยู่บนโลกตอนนอร่าเด็กๆเธอชอบฟังเรื่องนี้เป็นอย่างมากและคิดอยู่เสมอว่าโทรนั้นจะต้องมีอยู่จริงแน่นอนครับ แล้วหลังจากนั้น 20 ปีต่อมาณภูเขาแห่งหนึ่งทางประเทศนอร์เวย์รัฐบาลกำลังทำการระเบิดภูเขาเพื่อสร้างทางรถไฟโดยที่ไม่สนใจเสียงเรียกร้องของกลุ่มม็อบที่มาประท้วงเลยแต่แล้วทันใดนั้นเสียงคำรามลึกลับบางอย่างก็ได้ดังออกมาทำให้ภูเขาได้ถล่มลงมาครับแล้วเพียงไม่นานทางกองทัพอากาศจึงได้ส่งหน่วยลาดตระเวนออกบินสำรวจดูจนได้เจอกับภาพหลุมขนาดใหญ่มากแถมยังมีคลิปจากมือถือของกลุ่มม็อบซึ่งเป็นวินาทีที่มีบางอย่างพุ่งทะลวงออกมาจากภูเขาลูกนี้และเมื่อพวกเขาลองซูมดูใกล้ๆมันมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์แต่มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าเยอะมากแถมหน่วยลาดตระเวนยังพบกับรอยเท้าขนาดใหญ่อีกด้วยนะครับ โดยที่ทางรัฐนั้นได้ขอให้นอร่าช่วยเพราะเธอนั้นเป็นนักดึกดำบรรพ์วิทยาที่เก่งมากจากนั้นเธอก็ได้บินออกตามรอยเท้านั้นไปจนได้มาพบว่าเจ้าอสุรกายยักษ์เพิ่งเหยียบบ้านหลังหนึ่งจนพังยับเยินเลยซึ่งก็มีหน่วยของผู้กองคริสมาถึงก่อนแล้วนะครับตายายเจ้าของบ้านยังคงช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ทั้งคู่คิดว่ามันน่าจะเป็นอสุรกายยักษ์ในตำนานที่เคยกล่าวถึงกัน แต่ยังไงพวกเขาก็ต้องหาตัวมันให้พบไม่อย่างนั้นแค่พูดเฉยๆคงไม่มีใครเชื่อแน่ๆนอร่าอันเดรสและผู้กองคริสจึงบินตามรอยเท้านั้นไปอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วจู่ๆรอยเท้ามันกลับหายไปเฉยเลยครับถึงแม้ว่าจะลองบินสแกนแถวๆนั้นดูแต่ก็ไม่พบร่องรอยของมันอยู่ดีครับพวกเขาก็ได้แต่สงสัยกันว่าสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ขนาดนี้มันหายไปได้ยังไงกันนอราเธอก็เลยคิดว่าคงมีแต่คุณพ่อเท่านั้นที่สามารถหามันพบได้ หลังจากนั้นพวกของนอราก็เลยตัดสินใจไปหาพ่อของนอราทันทีและเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง พอเขาได้เห็นรอยเท้ากับคลิปวิดีโอเขาก็รู้ทันทีเลยว่าอสุรกายยักษ์ตัวนี้มันคือโทรไม่ผิดแน่นอนพวกนอราจึงได้พาคุณพ่อมายังตำแหน่งสุดท้ายที่พบรอยเท้านั้นแล้วทันทีที่พวกเขาสำรวจดูบริเวณนี้พวกเขาก็รู้สึกว่ามันผิดภูมิประเทศไป เพราะพวกเขารู้จักภูเขาทุกลูกในประเทศนอร์เวย์นี้เป็นอย่างดี และที่นี่มันก็ไม่น่าจะมีภูเขาอยู่ แต่อันที่จริงแล้วภูเขาที่พวกเขากำลังเหยียบอยู่นั้น มันคือโทรยักษ์ที่ได้พรางตัวหลบแสงอาทิตย์อยู่นั่นเองครับ ผู้กองคริสที่เห็นท่าไม่ดีแล้ว จึงบอกให้คนขับฮอรีบเอาเครื่องมาจอดทันที เพราะถ้ายืนอยู่ต่อมีหวังโดนมันฆ่าตายก่อนแน่นอน แล้วต่อมาหลังจากที่พวกนอราได้ส่งคลิปวิดีโอของโทรและแจ้งให้ทางรัฐได้ทราบแล้ว ทางรัฐจึงได้ลงความเห็นกันว่าโทรนั้นเป็นอันตรายต่อผู้คนปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องกำจัดทิ้งอย่างเดียว ทางกองทัพจึงได้สั่งการให้หน่วยรบมาดักรอจู่โจม จากการคำนวณเส้นทางที่มันเดิน โทรจะต้องผ่านมาทางนี้แน่นอน แล้วมันก็เป็นไปตามคาดจริงๆครับ เพียงไม่นาน โทรก็ได้โผล่มาที่นี่ ทางกองทัพก็กระหน่ำจู่โจมใส่โทรด้วยอาวุธทั้งหมดที่มี กระหน่ำยิงใส่มันแบบไม่ยั้งเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าอาวุธพวกนี้มันไม่ระคายผิวของโทรเลยสักนิด แต่กลับเป็นทางกองทัพเองที่โดนมันเล่นงานกลับอย่างบ้าคลั่ง พวกทหารโดนมันฆ่าและจับตัวไปเขมือบเป็นอาหารของมันไปแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยที่คุณพ่อของนอร่านั้นพยายามพูดกับมัน แสดงความเป็นมิตร เผื่อว่าจะคุยกับมันรู้เรื่อง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลด้วยนะครับ มันแน่นิ่งไปพักหนึ่ง แต่แล้วก็มีทหารนายหนึ่งได้ยิงปืนใหญ่ใส่มันทำให้มันเนี่ยกลับมาบ้าคลั่งอีกครั้ง แล้วหางของมันก็ได้ฟาดไปโดนคุณพ่อ จนกระเด็นไปไกล และก็ตายไปในที่สุดครับ แล้วจากนั้นโทรมันก็เดินจากไปเฉยเลยครับ นอราเธอก็ได้แต่เสียใจเรื่องที่พ่อได้จากไปแล้ว แต่เธอก็จะเสียใจแบบนี้นานไม่ได้ จะต้องรีบหาทางกำจัดโทรให้ได้ เพราะว่าตอนนี้มันได้มาถึงเขตชุมชนแล้วครับ แล้วในเมื่ออาวุธยุทโธปกรณ์ไม่สามารถทำอะไรมันได้ พวกเขาจึงตัดสินใจใช้วิธีแบบตำนาน ซึ่งตามตำนานแล้วมันทนเสียงระฆังของโบสถ์ไม่ได้นะครับ นอราจึงบอกให้ทางกองทัพนำระฆังขนาดใหญ่มาจู่โจมใส่มัน เพื่อขับไล่มันออกไปจากเมือง แต่นั่นมันยิ่งทำให้โทรโมโหและคลุ้มคลั่งขึ้นมา โทรกระหน่ำจู่โจมใส่เครื่องบินจนได้พังไปทุกลำเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็กลายเป็นข่าวใหญ่ดังไปทั่วโลกเลย แล้วสำนักงานญี่ปุ่นก็รายงานว่าอสูรยักษ์ตัวนี้มันอาจจะเป็นก็อดซิลล่าแห่งเมืองนอร์เวย์ก็เป็นได้ แผนระฆังโบสถ์ของนอราส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก ท่านนายกจึงสั่งให้ปลดนอราออกจากปฏิบัติการนี้ แต่นอราเธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอคิดถึงคำพูดที่พ่อได้พูดเอาไว้ก่อนตาย เกี่ยวกับราชวังและราชาด้วย นอรากับอันเดรสก็รีบไปที่ราชวังทันที แล้วโชคดีมากที่ชายแก่ที่ชื่อว่าซินดิง ที่เป็นสมุหะพระราชวัง เขารู้จักกับพ่อของนอร่าเป็นอย่างดีนะครับ พวกเขายอมให้นอร่ากับอันเดรสเข้าไปในพระราชวังได้ ซินดิ้งบอกว่าพ่อของนอร่านั้นเป็นคนนอกเพียงคนเดียวที่รู้ว่าราชวังแห่งนี้มันได้สร้างทัพวังของราชาโทรเอาไว้ และโทรตัวที่ตื่นขึ้นมานั้นก็คือราชา และมันก็กำลังมุ่งหน้าตรงมาที่วังแห่งนี้แล้ว ในวังของโทรที่อยู่ใต้พระราชวังนั้น มันเต็มไปด้วยกระดูกของโทรเป็นจำนวนมาก นอร่าจึงคิดแผนการบางอย่างได้ ว่าถ้าหากเธอนั้นใช้กะโหลกของโทรเป็นตัวล่อ จะต้องล่อราชาโทรออกไปนอกเมืองได้แน่นอน ตัวหนังตัดมาที่อีกด้านหนึ่ง ตอนนี้ราชาโทรก็บุกมาถึงใจกลางเมืองแล้ว ทางกองทัพก็กระหน่ำถล่มยิงใส่มัน เพื่อยื้อเวลาเอาไว้ จนกว่าขีปนาวุธจะพร้อมใช้งาน ต่อมาทางด้านอันเดรส เขาโทรไปบอกกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้แฮกเครือข่ายระบบขีปนาวุธทำให้กองทัพยังไม่สามารถยิงขีปนาวุธได้ ทางด้านราชาโทรมันก็จู่โจมทำลายบ้านเมืองอย่างต่อเนื่อง มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ว่านอร่าเธอยังคงทำตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ เธอขับรถแล้วใช้กระโหลกโทรเป็นตัวล่อ เมื่อราชาเห็นดังนั้นแล้ว มันจึงไล่ตามรถของนอร่าไป นอร่าเธอได้เหยียบคันเร่งเต็มสปีด โดยที่มีราชาโทรนั้นตามมาอย่างบ้าคลั่ง แต่แล้วกะโหลกของโทรก็ได้ไหลตกลงไปจากกระบะรถ เมื่อราชาโทรเก็บกะโหลกมาได้แล้ว มันก็มองดูด้วยความเศร้า ก่อนที่มันจะทำกะโหลกตกจนแหลกเป็นชิ้นๆทำให้ราชาโทรนั้นบ้าคลั่งอย่างสุดขีดขึ้นมา มันคิดว่านี่เป็นความผิดของนอร่า มันก็เลยไล่ล่าตามรถของนอร่าอีกครั้ง แล้วมันก็เป็นไปตามอย่างที่คิด นอร่าสามารถล่อราชาโทรออกไปจากเขตเมืองได้ นอร่าหลอกล่อจนโทรมาถึงตำแหน่งกับดักที่ผู้กองคริสได้เตรียมเอาไว้ สิ่งเดียวที่จะกำจัดโทรได้ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเอง ผู้กองคริสไม่รอช้ารีบทำการเปิดแสง UV ทันที แล้วมันก็ได้ผลครับ แสงจากหลอด UV ทำให้โทรนั้นกลายเป็นหินอย่างช้าๆ แต่ว่านอร่าเธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของโทรที่ต้องทนทรมาน เธอจึงวิ่งไปปิดหลอด UV และพยายามบอกให้โทรกลับไปอยู่ที่ภูเขาเดิม ซึ่งก็ดูเหมือนว่าโทรเองก็รับรู้ได้ถึงความปรารถนาดีจากนอร่าได้นะครับ แต่ว่ามันก็สายไปเสียแล้ว เพราะแสงอาทิตย์ในยามเช้า มันได้สาดกระทบร่างของราชาโทร แล้วมันก็ได้กลายเป็นหินอย่างช้าๆ ก่อนที่มันจะจากโลกนี้ไปในที่สุดครับ หลังจากที่กำจัดราชาโทรไปได้แล้ว ตัวหนังก็เผยให้เราเห็นว่าภูเขาในตอนต้นเรื่องนั้น มันอาจจะมีโทรตัวอื่นๆหลบซ่อนอยู่อีกก็เป็นได้ แล้วตัวหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ